นี่ก็แบบแต่รสจะเบากว่ากระเทียม อันเนี้ยจะหวานสุด อืม แกนี่เลย มาใหม่ในเซเว่นอาหลิวกับนี่เลยลำไยไหทองคำและนี่คือลำยองไหทองเหลือง เออเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะฮะ มาเขามีสามรสเนาะอันนี้ขอลองก่อนรสกระเทียมดู นี่เป็นไง อืม อืม อร่อย หวานหวานอืม เหมือนน้ำจิ้มงาเลยอะเหมือนน้ำจิ้มงาของซันสุ เหมือนกันเลย อืมอร่อยต่อไปนี่คือรส original ชึบรส original อ๋อซอสงาขาวอันก็อร่อย อ๋อเพิ่งรู้กินมาสองซองสามซอง อ๋อ มันคือซอสงาขาวสามซองอะไรแต่คนละกลิ่นเฉยๆนี่ผักชีแก เขียวแน่ นี่หันไปด้าน อืม อืม